ตีคอนสายลมเย็นพับพายอ่อน พ่อเมียเอ้ยจันทจรยุป่า ดาราแจงแจ่มเสมอ อ่อนสอนเด็กพวกพี่น้อง ผู้คอยอยู่เป็นแรงใจ อย่าเป่าไว้ลากลับตาวคืนเมื่อปาน บทนิทานกำลังจอ อดใจรอเสียงเตือน นพรัตน์พญาเมืองปกครองตุงไผ่ป่า หลายปีได้รวมกัน หลายสมัยล่วงเขา กระเท่าแก่ตามสังขารป่า อารักการพ่อปงปางให้แก่บาคานทาย เอาองค์ชายควรเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์แทนทอง ยุคพระราชน้อยนอปกครองตุงไผ่ป่า สาลีกวงสูงเลย
ถึงเวลาไม่แล้วยกตำแหน่งมาเอสี บุรันเป็นเทวีนางเมืองแห่งนง เอาทั้งสองกษัตริย์เท่าประมุขเมืองให้ลูกเอ๋ย ว่าพักที่กำเกิงสามโอรสนิดหน่อยได้องค์อ้ายต้องนั่งมือ เลือกว่าเท่าให้เป็นที่ปรึกษา นอกราชาขวัญเมืองคู่กันตาย ตะเวนสายมาแล้วออกว่าการตามนาที ลอกลูกชายขึ้นเป่า จันชายน้อมมาทุลี ดอกเพีย เสด็จพี่เบาถูกต้องกันล่อแต่ลูกชายมาสถาปนาพระโอรสขึ้นขอบครองเมืองบานสตเพคะ
แต่ฉายเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วเจ้าผู้บตอนนี้พี่มีความสุขเหลือเกินบ้านเมืองของเราไปเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจก็ดีต่อไปเขาสิบริเหงาแล้วนะ
เป็นอย่างเพคะ
สิมีหลานกันแล้ว
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ตามสบายนะลูก พ่อกับแม่ก็คุยกันอยู่พอดีเลย เอาล่ะ ว่าพอคิดกันหมดแล้วพ่อกับแม่สิส่งต่าง เป็นกษัตริย์มาหลายปีแก่แก่ไก่รุ่งเรือง พอสิสถาปนาใหม่ วนเมืองขึ้นข้องราชมูรันเป็นเอกอ่างเคียงขังหนีเมืองกำไฟเมืองเรื่องยศเรื่องเหล็กอย่าเสียใจ เจ้านั้นเป็นอนุชาเป็นที่ปรึกษาอายพอหวังว่าลูกทั้งสามคือสิพ่อใจกับเขาบอกของพอนะลูก
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะเสด็จพ่อ ขวัญเมืองคงกราบเท้า สองพ่อแม่ผู้มีคุณสาธุบุญบารมีขึ้นใส่หัวหนอเวียนนอม พร้อมรับเอาบัญชาไว้ขอพระไทยเสด็จพ่อ รับตำแหน่งบริลอ ขอพระองค์ทรงเสือใดบาคันเท่าบ่ลื่นคอ เลือกเดชเป็นผู้น้อง ยกให้พี่บ่ขีดขาดองค์ราชาจากกพัดหาผู้ควรพระองค์อาย ทรงสบายพระทัยใดสองพระองค์พ่อกับแม่ ผมสิซอยดูแล บ่ให้เมืองเฮาเดือดร้อน ลีให้ สิเบิ่งแยงเออ หนอเฮียงเอออาย เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะเรื่องเดชพระคิดครับแต่ประการใดเรื่องเดชสิซอยเสด็จพีดูแลบ้านเมืองพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ดีมากลูกพ่อกับแม่ภูมิใจที่สุดเห็นลูกหักคอปองดองกันสามัคคีคือพลังบ้านเมืองเฮาเจริญใดเป็นสิ่งที่พ่อภูมิใจที่สุดกับคำเบานี้
ขอพระทัยพะยะค่ะ
เอาล่ะทุกคนจงฟังเรา นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปตัวของเราสิสถาปนาองค์ชายขวนเมืองพร้อมกับองค์หญิงกุหลันเป็นกษัตริย์ของนครสาลีบุตรแทนตัวเรา
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญชัยโยชัยโยชัยโย
มองฉันขอคัดค้านเพคะพระองค์ ในตอนนี้บ้านเมืองเฮาที่เดือดร้อนฮอนแห้งปั่นไฟเผา เพราะเอานางบัวหลังเป็นแม่มือต้องไหว้วุ่นนะเพคะ
นั่นแหละเพคะ เพราะว่านางบัวหลันคนนี้เป็นสาลีเมืองอยู่ เป็นน้องสาวของศัตรูอะไรยังคือผู้อายของลำบากบุญเมืองนะเพคะ
ฟังนะ ผู้เจ้าก็อยากบอกบอกลบหลู่สถาบัน รู้บอกแพ้สังวดินละนามเอาเขาดูไม่อยากใส่กันฮะว่าให้ดีนะ
พระองค์เพคะ หม่อมฉันมีแต่ความจงรักภักดีต่อบ้านต่อเมือง
โอ้ย
หม่อมฉันกราบทูลไปเรื่องจะเป็นความจริงหม่อมฉันไม่กล้ากราบทูลความเท็จหรอกนะเพคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะแม่นมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ อย่าส่งเสือที่แม่นมกับลูกสาวกราบทูลมานะพะยะค่ะเมื่อวานเรื่องเดชไปเห็นแม่นมกับลูกสาวกำลังทำลายพี่บุหลันอยู่
อืม
ดีนะที่พวกม่อมฉันเข้าไปซอยไปเด็ดท่านถ้าพวกนางสองคนมากูเรื่องขึ้นในมือนี้เรื่องเดชปฏิบัติกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วคนแบบนี้สมควรในประเทศออกจากเมืองพะยะค่ะ
แม่นมสายไหม มันเป็นความจริงหรอกเรื่อง
พระองค์เพคะ ที่หม่อมฉันไปมีเรื่องตัวติกับบุญ นั่นก็เป็นเพราะว่า หม่อมฉันไปได้ยินพวกเขาคุยกันว่าสามคนพี่น้องนี้แท้จริงเลยมันคือน้องสาวของอายเลยอะปลอมตัวมานะเพคะ
ลูกสาวอะไรยัง
ถูกต้องเลยไหมครับพระองค์
บนเมืองบุหลัน มันเป็นที่ยังไม่ต้องใจ หรือว่าเขาหาลูกบอกพี่มาเดี๋ยวนี้บุหลัน
เสด็จพี่ไหมคะ เรื่องที่ไม่ต้องบอกมาทั้งหมดนะ มันไม่เป็นความจริงนะเพคะเสด็จพี่ บุหลันเป็นสาวชาวบ้านชาวป่าอนาถา อารยันคือไผ่มอมฉันบ่เคยรู้ หมอมฉันบ่ฮู้จักเขาซื้ออารยันเพคะ
อีติบุหลัน
ต่อแล้ว โกหกปากนะเออกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องกูได้ยินเต็มสองหู มึงยังกล้าปฏิเสธกูอีกเหรอฮะ อีผู้ใด ถ้าเช่นนั้นล่ะ มึงกล้าพิสูจน์ป่ะล่ะ ถ้ามึงมามึงมาน้องสาวบักอาบยัง มึงสาบานมาเลย สาบานมาตอนนี้ตอนหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาบานเลยมึงกล้าบ่ฮะ
สาบานเลย
พอแล้วพอแล้ว
พระองค์เพคะผมเชิญคุณความจริงนะเพคะ
ไอ้น้องสายไหม พวกเจ้าทั้งสองหยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้ว แต่ละมือละวันพวกเจ้าบ่มีอย่างสร้างแต่ความวุ่นวายสบ้านสิ่งเมืองของเรามารุกเรือกันที่เรา
เสด็จพี่ไหมคะ ถ้าเสด็จพี่บ่เสือบุหลัน บุหลันยอมสาบานได้นะเพคะ
บุหลัน เจ้าไม่ต้องเฮ็ดอีกต่อไปนี้ พี่สิเสือแต่เจ้าผู้เดียวเท่านั้นบุหลัน เอาละ ในเมื่อพวกเจ้ากล้ากลับทูลความเท็จทหาร
พะยะค่ะ
จับโตไปลงสีพันแล้วสายไหมเอาไว้เดี๋ยวนี้เลย
เสด็จพี่เพคะ เป็นอย่างบ้านเมื่อเขาเกิดความวุ่นวายขึ้นแบบนี้
พี่ก็ไม่รู้คือกัน
ความง่วงกับว่าท่านหายความค่อยกับของมาแสกหม่อมฉันปวดหัวเพคะ หม่อมฉันไม่อยากรับรู้เอียงทั้งสิ้นอีกแล้ว เสด็จพี่ไม่อยากก็คุยกันกับลูกๆเอา ส่วนหม่อมฉัน ขอตัวก่อนละเพคะเสด็จพี่
ขวนเมือง อำนาจทุกอย่างเขามอบให้กับเจ้า แล้วทุกๆเรื่อง แล้วแต่ตัวของเจ้าสิตัดสินใจเอง
ขอประเทศพระเจ้าค่ะ
กลับมาก่อนผมเชิญความผิดผมเชิญไม่ได้ทำความผิดนะเพคะ
ท่านอมาตย์
พะยะค่ะ
ในเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ เราได้รู้สึกว่าเราหนักใจเหลือเกิน เราบ่ฮู้ว่า เราที่ตัดสินจากใด เจ้าเองก็เป็นถึงอมาตย์สั้นผู้ใหญ่ที่คอยดูแลบ้านเมืองของเรา เมียของเจ้า ก็เป็นถึงแม่นม แต่กลับไม่เห็นความผิดโดยที่เราบ่สามารถเสียอภัย แล้วตัวเจ้าเอง เสียเราตัดสินใจไหนท่านอมาตย์
ขอเดชะพระบาทเจ้าราชาไมคนเมือง การกระทำของลูกกับเมียหม่อมฉันในครั้งนี้ มันหลายแรกเกินเสียอภัย หม่อมฉันอมาตย์เพชร บ่สมควรจะอยู่เมืองนี้ต่อไปพะยะค่ะ
ท่านอมาตย์ เอาล่ะ ในฐานะที่บอกเจ้าเป็นอมาตย์ที่จงรักภักดีต่อเรา และสิบ่ให้บอกเจ้านั้นหนีไปไส แต่สำหรับลูกเมียของเจ้า เราสิขอปลดออกจากตำแหน่งแม่นมแล้วให้กลับไปอยู่บ้านเดิมของพวกเจ้าสิ่งที่สำคัญห้ามกลับขึ้นมาในวังอีกเป็นเด็ดขาดเข้าใจบ่
เป็นมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะพระองค์
ในเรื่องนี้ให้พวกเจ้านะว่ากันสำหรับเรากับบุหลันสิขอตัวขอไปพักผ่อน
ขอพระทัยพะยะค่ะ
นี่สิไม่ ค่อยบอกเจ้าหลายเธอแล้วแมันบอก ว่าอย่าสั่งความวุ่นวายในเมืองในวังนี้ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกให้เต้า ดีแล้วที่พระองค์เพิ่นว่าสั่งประหาร สั่งบ่สั่งประหารมันเนี่ยเนาะ กูสิได้หาเมียใหม่
อ้าว ก็คือบาดีคักแท้ อามาเพชร นี่ เจ้าสิหาเอาผู้ใด เจ้าสิได้ซ้ำข่อยฮะ
เป็นแต่พ่อ
ข่อยกล้าทุนความจริงแต่ข่อยกลับกลายเป็นคนผิด พวกเจ้านี่มันหูหนวกตาบอดอีหลีเห็นพวกจักเป็นดอกบัว อีกบ่โดนดอก เดี๋ยวก็อ่านเลยยังมันก็สิยกกองทัพมาปาดคอสูคิด คันมึงตายแล้วนี่เด้อกูจะได้ผัวแม่แม่นกูเมีย กูเสียแม่ไม่จะสิบคนพุ่น ภาษาผัวจะซื้อมาบ่อยกูศูนย์กันแท้
โอ้ย ข่อยมาเบียร์แม่นมคักแท้เจ้าจะวุ่นวี่วุ่นวายหลายต่อแม่นมเอ้ยไปไปไปตั้งสิ่งแต่งของเขาจะไปส่ง
เออ ว่าต้องไปซ่องก็ได้หรอก ข่อยก็ลูกสาวสิไปเอง สายไหม
ค่ะแม่
ก็ต้องสนใจดู เดี๋ยวว่ากลับขึ้นไปอยู่บ้านนอกก็ได้ แต่ว่า ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่แม่สิพาเจ้า กลับขึ้นมาหัวไรเยอะ
เอ
นั่น้
ยมันข้อขาดเลยที่
ก็แล้ว
โอ้ยอกซุ่มเอามาเผา
ทั้งเสียใจทั้งแค้น ความหวังพังทลายมวลสูญจะเลือดขึ้นนะเพราะอยากห้องให้สวงเวน มันเป็นไผคือเก่งแท้ดวงไม้แก่ไม้แข็ง มาผิดแผงชีวิตครอบครัวกูได้ เหลือใจสิเป็นบ้าอย่าบังเลยสิยอม ง่ายข้างูมาตายสิโง่ก็ลุกขึ้นมาสับเทือนพวกหมู่เวล พี่น้องเอ้ย
สาวแหล่สาวแหล่ เอาขอเสียงสาวแหล่เนี่ย ไอ้ห้องก็ได้ห้องน้ำ เอาไปอยู่ไกลแท้ ไปล่างก่อน ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญร้องสิ่งสิ่งอายขอฝากทั้งน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสอยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจคือสิว่าอยากจน คน บ่ มี ไอจะหาเงินทองไว้ขอแต่งกระดองแต่งไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอเสียงสาวแหล่วิเชียรบุรีนะแล้ว ขอบคุณแม่ครับแม่ยุว่าแม่ รุ่นนี้ว่าจะไหนพอยังไง ขอบคุณสาว ลพบุรีครับ ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญพร้อมสิ่งอายขอฝากน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสอยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจเพื่อที่ว่าอยากจนคนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแต่งไอ้พร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เมื่อน้องมาที่ศาลาทางทางคนอยู่ นั่งคุยกันสอง น้องก็โดนอายก็ แม่ด้วยหักซึ้งใจ สองพันคนสัญญารำพันต่างๆนานารับรองจะมาขอแต่งงาน ขอให้นางขอให้นางขอ จะครั้ง ขอจังสันจังสีไม่เสียทีโดนก็แต่งแน่
เต็มใจให้แถมพี่สายส่วนใจหากคำลงเสืออายเสืออายสุดท้ายมาก็แต่งงานก่อนเมื่อนั้นเมื่อไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแล้วมันฟ้าบ่มาไกล หัวใจลืมง่ายพี่น้อง กอดแล้วให้รอ ไม่รอบ่มาขอแต่ เนื้อเนียนน้องนาง อย่างที่แม่ ได้ก็เสียหรือว่าแรงนี่แสดงว่าจะแรงทำลาย
มันกับพี่ใจดีจังใด จังใดยอมอายสุแนวกอดน้องแล้วจะเป็นเพื่อนทำเตยเอาตัวไปเลยเลยฝันบ่เคยแค่น้ออาย ใจ ก็ได้ชมเรือนโอพี่ก็ได้บ้าน ก็ได้ชมเรือนโอพี่ก็ได้บ้านแค่นี้พี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปขอแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายหรือใจอายบอกมาใหญ่ดี บอกเพลงลำคาญไม่ได้ดาวเต็มฟ้า เต็มฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่อสอคุณหอดเจ้าที่เคยป้อนหวานก็ละลืมนอชาย สร้างเกินเป็น แท้น้อย เออ ก่อนพี่น้องก่อน
ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ว ขอบคุณพี่โอ ลพบุรีด้วยนะครับ มาแม่มาแม่
ไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บ้าน ไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บ้านแก้มเนียนพี่ก็ได้กลับเอวกระชับเข้าไปก่อนแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายหรือใจอายบอกมาใหญ่ลีเสียงเพลงลอยของเพลงลำคาญเพื่อได้ดาวแต้มฟ้า แต้มฟ้าน้ำตาย่อยอยู่หัวเสาคิดว่าเเจ้าผู้เคยป้อนมือบานก็ละลืมนอใจ สร้างเหตุเป็น แท้นออาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
พระเอกผู้มีเมียเป็นร้อยร้อยมอไซค์ครับ
คนโลโซคืออายถึงใจเจ้าให้ก็ดู เอาเราขาวเป็นหมู ตั้งแต่วันที่เจ้าจากไป คุณอายบ่เธอ สาวมาคนตอนใจ ฟังว่าเจอข้างซ้ายยังหายใจหัวใจทำเป็น ความหาแก่ บ่พอแค่สร้างบัง อยากได้มือถือพึ่งไป ข้าจะ เลย ออกคนมาเกินน้องของอายจะซื้อเงินเซ็นน้องคงบ่จางโดนเช็ดความรักเป็นตัวตู้เซ็น นี่คือเหตุผล น้องคงจะไปจากมา รักที่ว่าฝัน จบกันไปน้องมีทางไป คนคืออายหรือไอ้ที่หัวใจก็ลืมเซเด็กอ่อนไว้ไว้เราว่าฝันฟังเองออกกันรอตลอดน้ำนักเอกทางงามผ่านมายามใจกันก็รอตกลานไปสอบที่ใกล้ใกล้ไกล รู้แน่น้องก็แค่กระดา เพียงนี้จะรักที่น้องใจไว้ชีวิตอายในบ่น้องลาจะพากันมา พบกันแถวนี้ อีกเด้อ นี่คือเหตุผลเหตุผล คงจะไปจาก รักที่ว่าฝัน
จบกันน้องมีทางไป
คนคืออา เหลือที่หัวใจจะลืมเสเด็กอ่อนไว้ไว้เรามาฟังฟังเพลงออกกันรอตลอดน้ำนักเอกทางงามผ่านมายามใจ ก็รอตกลางไปสามีกันไกลไกล รู้แน่นะน้องก็แค่กระดา ที่ยังอิงจะรักที่น้องใจไว้ชีวิตอายในบ่นอกหลักจะพากันมา ทักกันแถวนี้ อีกเด้อ
พี่น้องเอ๋ยไม่ว่ายิ่งเป็นเรื่องนั่นเป็นเรื่องของความรักความรักแต่ของเรื่องของพี่ชายความรักที่คิดได้ เราชอบยังอยู่ในครับสายโลหิตของคนนี้คนนี้เป็นศัตรูอาย